สวัสดีค่ะทุกคน พี่หญิงนะคะ เรามาเจอกันในข้อสอบ TOEIC part ที่ 5 นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ออกบ่อยเหมือนกัน แล้วก็เป็นข้อที่ทำคะแนนด้วยนะคะ สังเกตดู choice นะคะ มีคำว่า whose which either แล้วก็ other นะคะ whose เนี่ยแปลว่าซึ่งเป็นเจ้าของนะ มักจะตามด้วยคำนามนะคะ which แปลว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้นะคะ ทั้ง whose ทั้ง which เนี่ยนะคะ มันจะเป็นคำที่ขยายคำข้างหน้าค่ะ ที่เป็นคำนาม ซึ่ง whose เนี่ยมักจะใช้กับอันที่เป็นคนนะคะ ส่วน which จะใช้กับพวกที่เป็นสิ่งของ พวกที่เป็นสถานที่นะคะอ่ะทีนี้ค่ะเรามาดู either either แปลว่าอันใดอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ other แปลว่าอื่นๆค่ะ ทีนี้เขาบอกว่า Edwards Plumbing เนี่ยก็นะคะก็คือบริษัทนี้นะคะเขามีรถยนต์นะคะของมียานพาหนะของบริษัทเนี่ยทั้งหมดแบบ6คันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ 2 คันของเขาเนี่ยนะตอนนี้นะคะอยู่ในร้านซ่อม แสดงว่า 2 คันของ vehicle ดังนั้น vehicle คำที่แทนเขาได้ก็คือ which นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบ two of which นะคะ อันนี้จำหลักการที่เราจะเอาไว้ใช้ในแต่ละคำได้เลยนะคะ และเอาไปใช้ทำคะแนนกันค่ะสำเร็จสำเร็จทุกคนค่ะ